อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองเปิดใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลให้วุ่นวายตามสบายคนที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง เธออาจไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ของเราเธออาจไม่แน่ใจว่าเรื่องของเราคืออะไรเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนรู้จักหรือว่ามีอะไรที่มากเกินไปกว่านั้น เธออาจไม่มั่นใจต้องใช้สถานะอะไร แต่คงสงสัยว่าเธอคือความตัวยังไง เป็นเวลาอยู่ใกล้นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของเราไม่เป็นเดิมเลยอยากจะขอ อย่ากังวลอย่าไปคิดอะไร ปล่อยใจไปปล่อยตาม feel ความรู้สึกที่เรามีให้กันอยู่ในตอนนี้ อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลให้วุ่นวายตามสบายแต่ที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจังไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนไม่ต้องมีอะไรที่เราต้องเปลี่ยนแค่สักวันที่เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปก็เพียงพอแล้วสักวันที่ทุกอย่างนั้นลงตัวสักวันที่ทุกอย่างนั้นเข้าใจเราก็เริ่มรักกันได้เลยเพียงแค่มอง อย่ากังวลอย่าไปคิดอะไร ปล่อยใจไปปล่อยตาม feel ความรู้สึกที่เรามีให้กันอยู่ ในตอนนี้ อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองปล่อยใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวลให้วุ่นวายตามสบายแต่ที่รักของเราจะเริ่มต้นจริงจัง อยากให้เราลองทดลองรักกันก่อนทดลองคบกันก่อนไม่คิดอ้อมค้อมอะไรอยากให้เราลองเปิดใจรักกันก่อนไม่ต้องกังวล ตามสบาย เราจะเริ่มต้นจริง
ไหน mega dance ของคุณ
นี่แหละ mega dance สุดๆไหมล่ะ โอ้ เหนื่อยมาก
วันนี้ผมยังไม่ได้แวะทักทายกล้องเลยนี่
ใช่
ดีไหม
โอเค
สวัสดีครับ
ทางบ้านทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
กินข้าวยังครับ
ฮะ เฮ้ย
ครับ เมื่อกี้ก็เป็น ทดลองรัก Dance Version
Dance version
ที่อย่าร้องบ่อยและอย่าเต้นบ่อย
ร้องบ่อยได้แต่อย่าเต้นบ่อย
ร้องบ่อยก็ไม่ได้เพราะรัวมากครับ ทดลองรักเป็นเพลงคู่เพลงแรกของจูเนียร์กับมาร์คครับ คือเราไม่เคยมีเพลงคู่ด้วยกันเลยทดลองรักเป็นเพลงทดลองรักเพลงแรก เป็นเพลงแรก แล้วก็ทุกคนก็ชื่นชอบทดลองรักกันมากๆครับ เลยทำให้ เราได้คลอดเพลงที่สองออกมา
ซึ่งก็คือ
คืออะไรครับ เพลงอะไรครับ
อย่าน่ารักเกิน
อะไรนะ
อย่าน่ารักเกิน
ไม่ เมื่อกี้มีแอบยินจีบได้ไหมพูดจริงๆนะพูดจริงๆพี่จีบได้ไหม
อย่าน่ารักเกินอย่าน่ารักเกิน
อย่าน่ารักเกินนั่นเองนะครับ เป็นเพลงแบบว่าน่ารักน่ารักที่เราได้ พี่จิน choreo ของเรานะครับ คิดท่าเต้นให้ท่าเต้นสุดน่ารัก ใครได้เห็นท่าเต้นของเราแล้วบ้างครับ
เห็นแล้วถ้าเห็นกันแล้ว
ทำไมคนไม่ค่อยเห็นเลยไหนบอกมาดูเมื่อวานด้วยไง เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วชอบไหม ชอบไหมแล้วเต้นได้ยัง
ชอบแล้วอยากดูอีกไหมครับ
วันนี้นะ ใครเต้นเต็มได้ ขอให้เต้นเต็ม แต่ถ้าใครเต้นเต็มไม่ได้ เราเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอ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 ในมือ โอ โอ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  โอโอ โอ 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 คนนี้ only one for me
โอเค
ทำได้ไหม ทำได้
ท่อนฮุกนะทุกคนทำพร้อมกันนะ โอ้โห
ไม่ทำเหรอ
กลับบ้านไหม
เขาไม่ทำเหรอ
เขา โอเค อย่างเงี้ย โอเคไหมครับ โอเคงั้นช่วยกันร้องกับเต้นเพลงนี้ด้วยนะครับ
ช่วยเก็บความน่ารักก่อนช่วยหยุดยิ้มสักทีก่อนให้ฉันได้พักผ่อนก่อนที่หัวใจฉันจะไม่ไหว
ฉันจะเข้านอนก็ชอบมาอ้อนมากอดจะนี้หัวใจจะไหวฉันทำยังไง
ไม่ได้ไม่ชอบอยากมีเธอพอนิดนึงจะไม่รอเพราะที่เป็นแต่กันไม่
คิดว่าทนไว้แต่ไม่ไหวเพราะเธอ ก็
รู้ว่าเธอน่ารักแต่ไม่คิดว่าเธอน่ารักขนาดนี้
รักเธอช่วยหยุดทำให้รักเธอได้ไหม หยุดก่อน
อย่าทำให้ใจฉันอ่อนไหวแค่เธอมากอดก็ยังตลอดก็ you're the only one for me oh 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 รักคนนี้ only one for me oh oh oh
oh
เธอทำน่ารักใส่ใส่ใจเพียงแค่ฉันพออย่าทำอย่างนั้นอย่างนี้กับใครนะฉันขอ
ไม่ชอบอยากให้เธอพอนิดนึงจะไม่รอเพราะฉันเป็นแต่กัน
คิดว่าทนไว้แต่ไม่ไหวเพราะเธอ
ว่าเธอน่ารัก
คิดว่าเธอน่ารักขนาดนี้รักเธอช่วยทำให้รักเธอได้ไหมหยุดก่อนอย่าทำให้ใจฉันอ่อนไหวแค่เธอมากอดก็ยังตลอดเพราะ you're the only one for me oh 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 รักคนนี้ only one for me oh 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 รู้ว่าเธอน่ารักแต่ไม่คิดว่าเธอน่ารักขนาดนี้รักเธอช่วยอย่าทำให้รักเธอได้ไหม
หยุดก่อนอย่าทำให้ใจฉันอ่อนไหวแค่เธอมากอดก็ยังตลอด
ช่วยอย่าทำให้รักเธอได้
ผมให้คุณแก้คืนอีกที